เอาละครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแคสไมทั้งหลายนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ ที่ผม cast ไปเกิดการไม่เก็บ save ให้ ผมก็เลย save ไม่ได้ผมก็เลยต้อง ดีนะที่มี The Movie ให้ดูเนี่ย ไม่มีนี่ตายเลยนะ โอ้ ผ่านมาหลายบ้านแล้วไงเหลือบ้านหลังสุดท้ายคือบ้านหลังนี้ อ้าว อ้าวมัวไม่กดอะไรเนี่ย อัดตั้งนาน แล้วมันมันก็เกิดอาการไม่ save ให้ นะครับคุณผู้ชมมันกวนไหมฮะ คุณผู้ชมก็เลยอดดูผมเล่นซ่อนแอบกันทั้งวันเลย รอบสุดท้าย จบฮะเนี่ย ทางจบของมันก็เหมือนพี่เอกฮันล็อกเกอร์เลยนะครับ เอาตะปูกับค้อนมา อะไร โอ้โหรู้เลยอะรู้เลยอันนี้รู้เลย เห็นไหมครับปิดประตูบ้านหมดเลย โอ้ย เกิดการอัดแล้ว อดเลยนะ มาดูบ้านมาดู ต้นไม้อย่างนี้คือ โอ้ ไม่มีทิปด้วยเหรอ พิสูจน์อ่ะ ลิฟต์อ๋อลิฟต์ เจอบ้านอีกเปล่าเนี่ย เจอบ้านนี่สบาย ขอบ้าน ไม่มีบ้านแล้วเหรอจบแล้วเหรอ ถ้ามีบ้านอย่างนี้จะเล่นทุกวันเลยอ๋อนี่คือเดินเดินไปเนี่ย ขอนึกนี่คือต้นไม้เนี่ยอยากรู้คืออะไร ชื่อโคตรเท่เลยดูดัตโลกีฮะ อ้าวใครมาปล่อยไฟไฟเนี่ยใช่ป่ะนะ เหมือนชื่อเป่งเลย ชื่อออสตรา โหมีวันเกิดด้วยชอบอะไรนะตัวนะ เอเลเฟนช้างโห อ้าว ใครมาทาระบายสี อ่าก็ ก็ต้องจบอย่างเงี้ยแหละครับก็ไม่รู้จะเล่นยังไง โอ้อ่านแล้วมันก็เกิดการ ไม่ save ให้ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยอ้าวอาทิตย์เปิดแล้วเหรอ ขออภัยจริงฮะก็ขอจบคลิปเท่านี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครชอบมากๆกด subscribe บ๊ายบาย